สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming วันนี้เราจะมาเล่าในเรื่องย่อของ เควส Nahida part สองกันนะครับ หลังจากที่เราทำการชำระล้างความรู้ต้องห้ามในอีมินซุนไปแล้วนะทำให้ความทรงจำบางส่วนของนาซิตาก็หายไปด้วยนะครับ
有一阵子没见了吧？最近怎么样啊？
พร้อมกับความทรงจำที่
感觉你们乐在其中的样子。
ปนเปื้อนมลทินที่อยู่ในอีมินซุนนะด้วยความที่เธอเป็นเทพแห่งปัญญาเธอก็จะแบบฉันลืมอะไรไปวะมันเหมือนลืมอะไรไปแล้วเธอก็คิดคิดคิดวนไปวนมาอยู่แบบนั้น
你呢？刚刚去做什么啦？我想找一些线索，顺便也散散心。在拯救了世界树之后，我的记忆中
ตลอดนะครับเวลาเจอนาซิตาทีไรก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละเหมือนกับลืมอะไรไปบางอย่างแล้วมันนึกไม่ออกอยู่เสมอนะครับ
就存在一些模糊的片段。我隐隐约约记得，还剩下一件很重要的事。好漂亮啊，
และบังเอิญเนี่ยเธอก็ไปเจอไอ้ผลึกประหลาดนะครับที่มันอัดแน่นไปด้วยพลังงานธาตุที่สูงมากนะมันมีพลังที่คล้ายกับพลังของเธอนะครับอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่แตกต่างไปนิดหน่อยแต่เธอจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับมันว่า
而且好像充满了力量。嗯，是我在金圣宫里找到的，但我对它一点印象都没有。这里面装满了纯净的元素力，和我的力量很像，但又有些区别。肯定喜欢操心的书吧？
มันทำไว้ทำไมนะครับมันดูเป็นของที่มีความจำเป็นมากๆแต่ไม่รู้ว่าต้องเอาไปใช้ทำอะไรนะแต่ว่าทันใดนั้นนะครับก็มีเห็ดมาขอความช่วยเหลือนะเมื่อเราตามเห็ดนั้นไปก็พบว่ามีเห็ดตัวหนึ่งมันหมดสติครับนาซิตาก็เข้าไปดูก็พบว่า
原来是因为这只驯兽晕了过去，才会这么着急。
โอ้ยเจ้านี่มันไม่ใช่เห็ดครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุนะที่มัน
嗯，太神奇了，我从来没有见过这样的生物。
มีรูปร่างข้างนอกเหมือนเห็ดนะครับแต่ข้างในมันไม่ใช่เลยนะและในตัวของมันก็เกิดช่องว่างที่มันไปขัดกับกระแสแห่งธาตุนะครับ
连纳西达都不知道。除此之外，在这团元素力中，产生了一个巨大的空洞。
ทำให้เจ้าเห็ดนี้มันก็ไม่สามารถแบบจะมีชีวิตต่อไปนะมันแบบมันก็จะสลบครับเออนาซิตาก็เลยช่วยอุดช่องว่างนั้นนะครับทุกคนครับมันก็เลยกลับมาฟื้นสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะมันบอกว่ามันคือเผ่าพันธุ์โบราณครับที่เคยอยู่มานานนานแล้วนะครับ
我们存在了很长的时间，可能比任何的族里都要悠久。
แต่ว่าบ้านเกิดของมันนั้นก็มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ไพศาลครับพอวันหนึ่งเนี่ยพลังน่ากลัวนะได้มากลืนกินทุกอย่างในบ้านมันครับ
我的家园山清水秀，绿草如茵。家园一下子就变了样，
พวกมันก็เลยถูกบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็เสียการควบคุมนะบางตัวก็ตายไปครับบางตัวก็กลายเป็นหายนะหลายตัวก็เลยหนีออกมาจากบ้านนะครับเพื่อที่จะ
可怕的力量吞噬了一切，灾厄的种子在我们的体内生根发芽，继而扭曲与失控。
หาทางช่วยบ้านเกิดของตัวเองนะระหว่างที่มันพยายามเสาะหาแสวงหาวิธีที่จะช่วยบ้านเกิดครับมันก็พบว่าสิ่งที่มากลืนกินบ้านเกิดของมันก็คือความรู้ต้องห้ามนั่นเองนะและด้วยที่ตัวพวกมันนั้นปนเปื้อนไปด้วยความรู้ต้องห้ามครับพอ
当我们既是末日的受害者，又成了末日本身。我也不是很明白，听起来像某种寓言故事一样。
เราทำพิธี
因为是非常复杂
ขจัดนะความรู้ต้องห้ามไปจากอีมินซุนครับทำให้ความรู้ต้องห้ามทั้งหมดเนี่ยมันก็หายไปพร้อมกันเนาะกระแสแห่งธาตุในตัวของเจ้าตัวพวกนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นช่องโหว่ขึ้นมาครับเออความทรงจำบางส่วนของมันเนี่ยก็หายไปด้วยนะทำให้ตอนนี้คือมันจำไม่ได้เลยครับว่าอะไรเป็นยังไงแล้วก็บ้านเกิดมันอยู่ที่ไหนนาซิตาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหาตัวอื่นให้นะและจะช่วยพากลับบ้านนะครับ
又非常漫长的过程，我没办法一下子就讲得非常清楚。没关系，并不是在责备你，继续说吧。嗯，我侥幸活了下来，担心家园和他的家园前来在虚里寻找拯救家园的办法。我们和各种各样的族群建立往来关系，
เจ้าเห็ดก็บอกว่า
在和虚拟大陆上的各种生物交流之后，
พวกมันเนี่ย เวลาอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมใดๆครับ
我们发现驯兽是最适应这片土地的生物。
เวลามันโตขึ้นโตขึ้นมันก็จะ สามารถปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมนั้นๆนะนะ
于是我们渐渐变得驯兽的样子，
แล้วมันมาอาศัยอยู่กับเห็ดนะครับ
选中了他们的族群。
พอมันโตมามันก็เลยโตมาแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับเจ้าพวกเห็ดนี้นี่เองนะ
生命最重要的本能
แถมมันยังมีสามีกับลูกด้วยครับไอ้สองตัวที่พาเรามาเจอมันนะทุกคนนะจริงๆแล้วก็คือลูกมันนะครับตัวหนึ่งเป็นลูกมันนั่นเองนะ
不就是适应吗？我觉得这里不值得太研究了。我不想因为我的存在让驯兽一族发生改变，
แต่ว่าเจ้าลูกของเจ้าเห็ดตัวนี้นะครับเป็นแค่เห็ดธรรมดานะเพราะมันไม่อยากให้เผ่าพันธุ์ของเห็ดนั้น
影响他们原来的样子。不过它和普通的驯兽也有差别，它对人类的语言
ได้รับผลกระทบจากการที่มันมาอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าลูกของมันน่ะก็จะอาจจะฉลาดกว่าเห็ดตัวอื่นๆนิดหน่อยนะ
也非所以我给它取了一个名字。
เพราะมันเข้าใจภาษาคนนะครับ เออเธอก็เลยตั้งชื่อให้กับลูกตัวเองไว้นะครับ แต่ด้วยความที่พอมันสูญเสียความทรงจำมันก็เลยจำไม่ได้ว่าลูกตัวเองชื่ออะไรนะ เมื่อมันพาเราเดินมาถึงแดนมรณะครับ เจ้าเห็ดมันก็อธิบายว่านี่แหละก็คือเพื่อนของมันครับ เออพอถึงจุดจบนะ
嗯，没错，
เจ้าพวกสิ่งมีชีวิตธาตุนี้ครับมันจะกลายเป็นดอกแดงที่บานสะพรั่งแบบนี้นั่นเองครับ
中国人要用这个词，它是我们这种生命的秘密，
ก็คือที่มาของแดนมรณะครับ
也是最后展现出的形态。
จริงๆแล้วก็คือเจ้าพวกเห็ดพวกนี้นะ
我
เวลามันตายครับ
不是很明白。
มันก็จะกลายเป็นดอกแดงมรณะนี้ครับ
他想说的应该是，
ปกติมันจะกลายเป็นดอกสวยๆเฉยๆนะ
当他们饱经折磨，最终亡故的时候，
แต่ด้วยความที่มันปนเปื้อนด้วยความรู้ต้องห้ามนะครับ
就会变成死翼龙吧。
เออ ดอกที่มันกลายออกมามันเลยกลายเป็นดอกที่มีแต่พลัง
如果我们得到草之王的救助，
แห่งความมืดแบบนี้ครับแต่ว่าถึงมันจะกลายนะครับไปเป็นดอกอ่าแห่งความมืดนะครับ
也会是这样的下场。就是这样产生的。
แต่ว่าเนื้อแท้นะของพวกมันนั้นคือพลังงานธาตุครับ
在以前的研究里，禁忌知识是死翼产生的根本原因。
ซึ่งซ่อนอยู่ ข้างในดอกแห่งความมืดนี้นะ
要算禁忌知识已经根除，
เวลาที่มีคนมากำจัดแดนมรณะนะครับเธอก็จะแอบมาแล้วก็มาเก็บพลังงานธาตุที่หลงเหลือนั้นไว้กับตัวเธอครับ
他们留下的影响还会存在，死翼并不会因此消失。
เพื่อที่เธอจะพากลับบ้านด้วยนะเออก็จะเป็นการ
他们长久以来一直被禁忌知识折磨，
อ่าพานะครับเพื่อนของเธอที่ตอนสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นพลังงานเนี่ยกลับไปที่บ้านเก่าของเธอนะแต่ว่าบังเอิญเราชำระความรู้ต้องห้ามไปครับทุกคนครับ
最后会成为死翼，也合情合理。真是既令人悲伤，也是令人同情的结局。
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับความรู้ต้องห้ามมันก็เลยหายไปหมด
我离开他的时候，这里的花开的到处都是，
นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานธาตุที่เธอไปคอยเก็บมามันก็เลยพิ้วหายไปด้วยนะครับ
每一朵花都象征一条生命。
เออ แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ
它长在清澈的湖泊里，
เออ อย่างน้อยก็พาไอตัวที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ไปด้วยอีกตัวนึงก็
长在肥沃的土地里，长在我的家朋友到处都是。
เธอก็มีความสุขแล้วนะ เราก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเราจะจัดการเองครับ
什么笑容在这里，我的眼里，
มาถึงนารินาซิตาก็ชุบขึ้นมาว่า
海克竟然现在终于有了结界的机会了。
เดี๋ยวจะจัดการนะครับแต่ว่าตัวเอกก็ขวางไว้
我们一个过去，
เออ ตอนนี้คือตัวเอกหลอนครับ
为了生死开心。
บอกว่าเลยว่าขวางสุดขีดไม่ยอมให้นาซิตาที่เข้าใกล้ความรู้ต้องห้ามเลยนะ
明白了，那就交给我们吧。
เพราะว่าพอรู้ว่าเป็นความรู้ต้องห้ามนี่ต้อง ต้องขัดไว้เลยครับเดี๋ยวจะเป็นแบบลูกเทวดาอีกนะ
原来你是做东西的呀，
แต่ว่านาซิตาบอกว่าไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีความรู้ต้องห้ามหลงเหลืออยู่แล้วมันเป็นแค่คราบที่หลงเหลือจาก
没关系的，禁忌知识已经被就好像我们要对剧毒的蟒蛇慎之又慎，对它脱下的皮也只是一具空壳。
ผลของความรู้ต้องห้ามนะครับ แต่ตอนนี้เรากำจัดความรู้ต้องห้ามไปหมดแล้วนะ
不管你们在说什么，
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
总之达成共识对吧？
เราก็เลยจัดการได้เนาะ
那我们就这样
พอจัดการเสร็จครับ
死鱼。
พลังงานธาตุบริสุทธิ์ที่ออกมาก็เข้าไปรวมกับตัวน้องเห็ดนะ แล้วเธอก็บอกว่า อ๋อ คนนี้เนี่ยก็คือเพื่อนของเธอนั่นเองนะ
我来时候，
เธอก็บอกว่าถึงแม้เพื่อนของเธอนั้นจะตายไปก็ไม่เป็นไรครับ
我想除了其他人以外，
เพราะว่า
连他也没能坚持下来。
พวกเธอนั้นเป็นพลังงานธาตุนะ เออรูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกมันเป็นแค่สิ่งประกอบยามเมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นครับแต่พอถึงเวลาก็ต้องทิ้งมันไปนะครับ
明明在这么小段时间就走了。别人回家之后，再也不需承受这样的痛苦。想到永远
แต่ เนื้อแท้พลังงานธาตุข้างในครับไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้มันจะยังคงอยู่นะเออเธอก็จะพาตัวพลังงานธาตุนี้กลับไปยังบ้านเก่าของเธอนะครับตามความปรารถนาของเผ่าพันธุ์ของเธอได้นะหลังจากนั้นสายลับของนาซิตาก็ได้แจ้งตำแหน่งว่ามีเห็ดอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกันครับเมื่อเราไปถึงก็พบว่ามีฝูงเห็ดนะเฝ้าเจ้าตัวนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับนาซิตาก็เลยเลียนแบบน้องเห็ดนะโดยการพยายามเติบโตให้กลายเป็นเห็ดนะครับแล้วก็เข้าไปรักษาเจ้าเห็ดน้อยนะเมื่อหลังจากนั้นครับพวกเห็ดเนี่ยมันเห็นว่าเราสามารถรักษาเจ้าเห็ดน้อยก็เลยปล่อยให้เราเข้าไปหาเจ้าเห็ดได้นะเจ้าเห็ดเบอร์สองเนี่ยมันก็จำได้ว่าบ้านของเขานั้นก็คือมังกรแห่งพรรณไม้นั่นเองนะครับเอเปบนะทุกคนนั้นหนึ่งในจักรพรรดิมังกรโบราณนะครับแบบเดียวกับอาซาเดเฮนะเออเจ้าเห็ดบอกว่าในร่างของมังกรโบราณนั้นครับเป็นดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์นะแล้วก็มังกรนั้นก็ได้ตั้งครรภ์แห่งชีวิตแรกเริ่มที่นั่นครับแล้วก็เลี้ยงชีวิตต่างๆเอาไว้ในตัวของมันครับมันคอยบอกชีวิตพวกนี้ว่าเดี๋ยวพอโตเต็มวัยเมื่อไหร่ก็จะได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะแต่เวลานั้นมันก็ดันมาไม่ถึงครับเพราะว่าพระเจ้าก็มาถึงโลกนี้ก่อนนะทุกคนนะซึ่งนะครับเกร็ดความรู้เนาะอาซาเดเฮนะครับหรือว่าอัสดาเนี่ยนะเออพี่เรียกว่าอาซาเดเฮเอ่อเดิมทีเนี่ยร่างกายของมันนะครับก็มีขนาดใหญ่โตดังภูเขาเช่นกันนะทุกคนนะเออมันไม่ได้เป็นมังกรอึ่งอ่างอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับเออแต่ว่าพอมันแพ้ในสงครามแล้วมันตายเนี่ยมันก็สูญเสียร่างของมันครับแล้วก็กลายเป็นแค่พลังงานธาตุที่ฝังอยู่ในดินเนาะเออแล้วพอวันหนึ่งมันจะฟื้นกลับขึ้นมาครับจงลี่ไปเห็นจงลี่ก็เลยไปแกะสลักร่างใหม่ให้กับมันเป็นอึ่งอ่างเนาะเออ นาซิตาก็จึงได้รู้ว่าเอเปบนั้นปนเปื้อนไปด้วยความรู้ต้องห้ามนะครับเออเอเปบคือสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเก่งที่สุดในโลกนะครับจึงอาจสามารถดูดซึมซับเอาความรู้ต้องห้ามเอาไว้มากนะเมื่อกำจัดความรู้ต้องห้ามแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยกระแสพลังในตัวของเอเปบนั้น มันจะต้องเละนะทุกคนนะขาดสะบั้นแบบไม่มีชิ้นดีแน่นอนนะเพราะว่ายิ่งมีความรู้ต้องห้ามในตัวเยอะเท่าไหร่ครับเวลาเราขจัดมันออกไปมันก็จะกลายเป็นช่องว่างที่เต็มไปหมดนั่นเองนะนาซิตาก็นึกขึ้นได้ครับว่าจากความรู้ทั้งหมดที่เธอมีเนี่ยตั้งแต่เอ่อเอาเอามาตายไปก็ไม่เคยเห็นเอเปบอีกเลยนะและถ้าหากเอเปบตายนะครับพลังงานธาตุไม้มันจะพรั่งพรูนะออกมาจากตัวเอเปบแล้วก็กระจายไปทั่วโลกนะครับเออมันจะทำให้สมดุลธรรมชาติเนี่ย เละเทะไปหมดนะและเกิดหายนะกับทุกสรรพสิ่งแน่นอนนะครับระหว่างรอข่าวนะเจ้าเห็ดเบอร์สองครับที่มันผูกพันกับครอบครัวเห็ดเนี่ยมันก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะต้องจากไปแล้วก็กลับไปบ้านเก่าใช่ไหมแต่ว่าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวของมันเหมือนกันครับมันก็เลยขอให้เราไปช่วยดูแลหน่อยไปช่วยดูแปลงผักนะครับเราก็ไปช่วยดูแปลงผักแล้วก็จัดการเจ้าดอกวัฟเฟิลนะที่มันพยายามจะเข้ามา ในแปลงผักนั่นเองนะครับนาซิตาก็เล่าให้ฟังว่ามังกรเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมาตั้งแต่โลกนั้นถือกำเนิดขึ้นแล้วนะครับซูเมนเนี่ยเป็นดินแดนของเอเปบนะครับที่มีแต่ป่าฝนที่เขียวขจีนะเออแต่วันหนึ่งเนี่ย
听你是阿直到后来，巨大的冰从天而下，将雨林完全变成了沙漠。
มันก็มีหมุดแห่งสวรรค์ตกลงมาทำให้ป่าฝนนั้นมันกลายเป็นทะเลทรายนะครับ
阿佩普也从一条翠绿的巨龙变成了沙红色的形态，
เอเปบที่เคยมีสีเขียวมรกตครับมันก็เปลี่ยนไปเป็นสีทรายนะเพราะว่ามันพยายามที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของมันนะครับ
这也是他努力适应环境的表现。怪不得那两个元素生命总是把适应挂在嘴边。
มันก็เกลียดชังเหล่าเทพเป็นอย่างมากนะเพราะมันทั้งโดนพระเจ้าตบนะครับเออแล้วก็ต้องมาเจอกับความรู้ต้องห้ามอีกนะแต่สุดท้ายมันก็สิ้นฤทธิ์ครับเพราะว่ามันแบบ
阿佩普一直认为他是心灵的主人，从不认可后来的秩序，认为神充满敌意。现在
มันเจอทั้งพระเจ้าทั้งความรู้ต้องห้ามนะทุกคนนะเออมันก็คงสู้ต่อไม่ไหวครับมันก็เลยไปจำศีลในทะเลทรายนะแต่ว่าเอาเอามาเนี่ยมันก็สนใจในตัวของเอเปกครับ
也应该是如此，只是心有天上的力量，后来是禁忌之石，要他容易引发骚乱的。两种秩序达成某种平衡之前，
มันก็ มายุ่มย่ามกับเอเปกอยู่เรื่อยนะนาซิตาก็เลยบอกว่าเออนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ว่าเอเปกนั้นมันปนเปื้อนความรู้ต้องห้ามก็ได้นะครับน้องเห็ดกลมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออมีพวกเธอคนหนึ่งนะเคยบอกว่าไอตัวหายนะหรือความรู้ต้องห้ามเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของครอบครัวของพวกเธอนะเออมันมีค่ามากจะต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับแต่ว่าในครอบครัวนี้ก็ไม่มีใครเห็นด้วยเลยนะ
必然是无休无止的大战。据我所知，阿佩普一直在沙漠里蛰伏，却突然想起，我们过去的预言了。嗯，我有印象。怎么了？预言是充满且过去跟未来的故事。预言大家人曾说，预言是我们的一部分，有保存的价值。
เจ้าเห็ดตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเดินทางออกจากบ้านไปนะนาซิตาก็บอกว่าการเก็บรักษาความรู้ต้องห้ามอ่ะมันไม่มีทางทำได้แน่นะครับอืมแต่พอนึกไปนึกมานี่
当时我们的族群都不认同他的观点，他就离开了。保存？难道他们没收集到的？
ถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะเก็บความรู้ต้องห้ามเอาไว้เขาจะต้องเปลี่ยนมันครับให้กลายเป็นเป็นสภาพอย่างอื่นซะก่อนนะ
不太可能。世界树的力量会覆盖到每一个角落。预言中提过他去了哪里吗？
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะแสที่มีเนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะต้องไปที่ชาซัมแน่นอนนะเราก็เลยตามไปครับนาซิตาก็เลยบอกว่านะทุกคนนะในอดีตเนี่ยหมุดแห่งสวรรค์นะครับหน้าที่ของมันคือเพื่อกำจัดกระแสของเอบิสและก็อุดรอยแตกของโลกนั่นเองนะเพราะว่ามันมีพลังที่จะสามารถใช้
心灵的东边，深不可及的地底，无法未来的建筑之地。这个元素生命又来到了这里，还度过了很长时间。难道他不会像其他的个体一样，从这边不知不运了吗？
ชำระล้างและรักษา
正是因为在这里，
สมดุลของพลังที่ไม่ได้มาจากโลกใบนี้ได้นะครับความรู้ต้องห้ามเนี่ยถ้าถูกแสงของมันเข้าไปนะครับมันจะกลายเป็นตะกอนนะนะดังนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่ความรู้ต้องห้ามนั้นจะเหลือรอดจากการถูกชำระครับเพราะว่ามันกลายเป็นก้อนตะกอนไปแล้วนะเราก็
借助他的力量，才有可能回避这种族群。那是对抗深渊的道具，在遥远的过去修补了提瓦特的裂痕。预言中要形容提瓦特的力量，他具有净化并使其稳定的能力。
ทำทำการทำลายตะกอนที่ปกคลุมเจ้าเห็ดแก่ออกไปนะครับเออแต่ว่าความรู้ต้องห้ามนั้นมันก็พยายามจะแพร่ขยายออกมาจากเห็ดแก่นะครับนาซิตาก็พยายามที่จะล้างไอ้ความมืดนี้นะทุกคนนะแต่เราก็
终于把他救出来了。绿豆汤。可是，这是我们唯一的机会了。
แน่นอนครับขวางไว้อย่างสุดขีดนะครับเออไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบลูกข่าเทวดาอีกนะอืมสุดท้ายก็เลยตัดสินใจใช้คริสตัลนะครับที่ได้มานะครับในการกำจัดพลังมืดนี้แทนนะเออเจ้าเห็ดแก่มันก็ฟื้นขึ้นมาครับมันก็ทักว่าโอ้เทพแห่งหญ้านะตอนนี้ตัวโลกเล็กลงอีกแล้วเหรอนะ
我这部分的记忆很不可靠，
นาซิตาก็บอกว่าเออขอโทษด้วยจำไม่ได้ครับเขาก็บอกว่าโอ้ก็ถูกแล้วล่ะนะเพราะหน้าที่ของเขานั่นก็คือเติมเต็มสิ่งที่นาซิตาจะต้องลืมนั่นเองครับเออในอดีตนะครับตัวรุกขเทวดานั้นก็กลัวว่าตัวเองจะจะลืมอะไรบางอย่างไปนี่แหละเขาก็เลยทำสัญญาไว้กับเจ้าเห็ดแก่ตัวนี้ไว้นะทุกคนนะแล้วก็ใช้พลังนะครับรักษาเจ้าเห็ดแก่ตัวนี้ไว้ไม่ให้มันตายได้นะ
我已经不记得你了。
แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ความรู้ต้องห้ามนั้นถูกขจัดออกนะครับ เออ เจ้าเห็ดแก่เนี่ยมันก็เลยต้องเปลี่ยนรูปแบบของความรู้ต้องห้ามเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งมันก็มีแต่หมุดแห่งสวรรค์นะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้นะ แต่ด้วยความที่พลังของหมุดแห่งสวรรค์ครับ มันจะลบล้างพลังของลูกเทวดาไปด้วยนะทำให้สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องตายอยู่ดีนะครับ มันบอกว่าคริสตัลนั่นคือสิ่งที่รุกขเทวดานะครับกับเผ่าพันธุ์ของมันนั้นสร้างขึ้นมานะ โดยเลียนแบบหัวใจแห่งโอเอซิสในตัวของมังกรแห่งพรรณไม้ครับ หน้าที่ของมันคือเพื่อไปปลุกหัวใจแห่งโอเอซิสนะครับด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งอัคนีนี้นะมังกรแห่งพรรณไม้ก็จะสามารถกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ แต่พอมันรู้ว่าเราใช้ไอ้เม็ดนี้รักษามานั้นมันก็โกรธมาก เออเพราะว่าเจ้าเมล็ดนี้นะครับมันเปราะบางมากครับห้ามใช้อีกนะเพราะมันจะอาจจะ เสียหายแล้วก็แตกออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เขาบอกว่า อ่ามันจะสั่นพ้องกับหัวใจแห่งโอเอซิสด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถ ตามกระแสของมันเพื่อไปตามหาเอเปบได้นะ หลังจากนั้นเจ้าเห็ดแก่มันก็ตายนะครับ แล้วก็กลายเป็นก้อนตะกอนนะนะ เราก็ทำการกำจัดก้อนตะกอนนะครับทำให้พลังงานบริสุทธิ์นั้นก็ไหลออกมาเข้ารวมกับเจ้าเห็ดกลม พวกเราก็ออกเดินทางไปพบกับเอเปบนะครับ แต่ว่าเธอนั้นไม่ต้อนรับและไม่มีความเป็นมิตรเลยนะแถมยังมีความเกลียดและความโมโหอย่างหนักด้วย เธอบอกว่าเธอนั้นไม่เหมือนกับมังกรตัวอื่นที่ก้มหัวให้กับพวกเทพนะ เออ นาซิตาก็บอกว่ามันเธอไม่ได้มาต้องการปะทะแต่เธอต้องการมาหาความจริงนะ เธอก็บอกว่าความจริงนั่นแหละนะ เออคือสิ่งที่เทพแห่งปัญญานั้นผูกพันและไม่อาจจะหลุดพ้นนะครับ มันเป็นบ่วงกรรมของเทพแห่งปัญญานะ เพราะความจริงนี่แหละนะ มันเลยทำให้เอเปบนั้นกลายเป็นแบบนี้นะ เออ หลังจากนั้นมันก็หายไปแล้วก็พวกสัตว์พลังงานธาตุที่มีรูปร่างน่ากลัวก็ออกมาต้อนรับพวกเรานะครับ พวกมันก็คือสัตว์ธาตุนี่แหละนะทุกคนนะคล้ายๆกับเจ้าตัวเห็ดกลมนะแต่ว่ามันเติบโตมาในดินแดนที่มีแต่ดินแดนมรณะนะทุกคน มันก็เลยปรับตัวให้มีสภาพอย่างที่เราเห็นครับนาซิตาก็บอกว่า เจ้าพวกนี้เนี่ยถ้าอยากจะช่วยเนี่ยเราก็ต้องใช้เมล็ดพันธุ์แห่งอัคนีเท่านั้นนะถึงจะปลดปล่อยพวกเขาออกมาได้ครับ และเธอจะรับผิดชอบเองนะจากผลจากการใช้เมล็ดพันธุ์แห่งอัคนีนะครับ เออเสร็จแล้วนะครับ เจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ก็กลายเป็นพลังงานธาตุไหลเข้าสู่เจ้าเห็ดกลมนะจนมันได้รับพลังงานสูงแล้ว evolution นะครับกลายเป็นเห็ดใหญ่ขึ้นมาเลยนะ เมื่อเราเดินทางมาถึงรังของเอเปบนะครับนาซิตาก็ร้องขอเอเปบนะเออนานแล้วนานเล่าครับจนสุดท้ายก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วดูดกลืนทุกคนเข้าไปครับจังหวะนั้นนาซิตาตกใจไม่รู้จะทำยังไงนะก็เอาเมล็ดแห่งอัคนีมาช่วยทุกคนอีกแล้วนะครับเออนาซิตาก็เอาเมล็ดแห่งอัคนีออกมาใช้อีกแล้วทุกคนก็ถูกแยกออกจากกันนะครับเออไพมอนก็ไปโผล่อยู่กับนาซิตานะดูเหมือนว่าตอนนี้จะโผล่เข้ามาในร่างกายของมังกรเอเปบนะครับเธอก็เลยจะใช้เมล็ดพันธุ์แห่งอัคนีในการปลุกหัวใจแห่งโอเอซิสนะครับแต่ว่า
点吧，点亮之后我们就去找旅行者。嗯，我知道，稍等。
มันก็แตกสลายไปนะมันก็แตกสลายไป เธอก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เกี่ยวกับที่เธอใช้พร่ำเพรื่อหรอกนะนะเออปกติมันน่าจะเหลือพลังงานพอเธอคำนวณมาแล้วอย่างดีนะครับเออแต่ว่า
我还能再从森林里找个所在沟通，
นอกจากว่าครั้งตอนที่เธอจะสร้างมันอ่ะเธอนี่คือคงอ่อนแอสุดๆแบบไม่เหลือพลังแล้วนะครับอืมแต่ในเมื่อตอนนี้ครับเธอยังมีพลังดีอยู่ครับเออในเมื่อเธอรู้นะว่าจะต้องทำยังไงครับเธอสามารถใช้พลังแบบที่เมล็ดพันธุ์อัคนีใช้ได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้พลัง
只是你们暂时见不到我了而已。
ใช้พลังทั้งหมดของเธอที่มีนั้นเธออาจจะ
但我们没有那么多选择。
ตัวหดลงจนกลายเป็นต้นหญ้านะครับไพมอนก็บอกว่า
也是所有哲意周围的人
แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนาซิตาก็จะต้องเสียความรู้สึกความทรงจำอะไรทั้งหมดไปด้วยเหมือนกันนะ
都能同归于但如果不用这个鞋，那就永远碰不到天空。
เออไพมอนบอกว่าอย่าทำนะครับแต่ว่าเธอบอกว่าให้ให้ไพมอนเอาเธอไปปลูกในสวนแห่งสุเมนนะครับและเธอจะยังสื่อสารกับโลกได้นะเออแต่ว่าคงนานหน่อยที่เธอจะเติบโตขึ้นมาใหม่นะครับแต่เธอบอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะเออเธอก็เลยจำเป็นต้องทำครับ
火种碎了，纳西妲他。
我知道这是唯一的办法，但不该由草之王来做。我们都在漫长的旅途中获得了成长。如果成长是为了回家，那也算得偿所愿。可以助我们一臂之力吗？
啊！你早就料到了吧？你们学到的知识、语言，还有情感，都会退化成纯粹的元素力。在新的家园里，不会再有你们的痕迹，谁都不会记得你们。这真的是你们梦寐以求的回家吗？
草之王，难过，不要，你的家这里不是。我们回家了，草之王也要回家。
拜托了，感受到我们的愿望，醒过来吧。
ระหว่างที่เธอกำลังจะสลายร่างตนเองอยู่นะ ไอ้พวกที่เหลือมันก็ตามมาทันพอดีนะครับเจ้าเห็ดใหญ่นะครับพอมันเห็นแล้วว่านาซิต้ากำลังจะสลายร่างตัวเองมันก็รู้ว่านี่คือหนทางสุดท้ายแล้วนะครับพวกมันทั้งหมดนะครับก็จึงมาแซงคิวนะแย่งเสียสละกายหยาบออกนะครับเพื่อให้มันกลายเป็นพลังงานธาตุบริสุทธิ์ที่สุดแสนจะเข้มข้นขึ้นมานะครับ กายหยาบของมันนั้นก็กลายเป็นต้นมรณะนะแต่ว่าสีไม่ได้เหมือนกับสีแดงน่ากลัวนะครับสีสวยๆงามๆนะครับก็เป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นนะครับว่ามันเข้าสู่ความตายแล้วนะทุกคนนะ พวกมันน่ะจะต้องสูญเสียสัมพันธ์ครับเออและการมีอยู่ของพวกมันก็จะต้องถูกหลงลืมนะกลายเป็นแค่พลังงานธาตุบริสุทธิ์นะครับไม่มีใครสามารถจดจำได้อีกนะครับแต่พวกมันก็บอกว่าที่นี่เนี่ยคือบ้านของพวกมันครับคือเจตจำนงของพวกมันคือการกลับบ้านเก่านะเออและตอนนี้มันกำลังจะได้กลับบ้านเก่าของมันแล้วนี่ก็คือสิ่งที่พวกมันปรารถนานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับหัวใจแห่งโอเอซิสก็ถูกปลุกขึ้นสิ่งมีชีวิตธาตุโบราณครับที่ทำหน้าที่ปกป้องหัวใจก็โผล่ออกมานะเราก็ต่อสู้กับมันครับระหว่างที่ได้ยินเสียงนะครับเราก็ได้ยินเสียงของความทรงจำของเจ้าเห็ดนะครับเอ่อมากมายเลยนะแล้วก็ได้ยินเสียงของเห็ดกลมด้วยนะครับที่มันเคยตั้งชื่อลูกของมันนะทุกคนนะว่า no นะครับที่แปลว่าแสงสว่างนะหลังจากเราเอาชนะได้นะครับตอนนี้บริเวณโดยรอบก็กลับมาเขียวสดใสขจีอีกครั้งหนึ่งนะมังกรเอเปบก็คุยกับเราครับเขาก็บอกว่าตอนนี้สิ่งมีชีวิตธาตุทั้งหมดนะครับที่อยู่ในอาณาจักรนี้ก็ได้หลอมรวมกันเป็นพลังงานธาตุของเขาไปแล้วนะครับเออและในอนาคตพวกนี้ก็จะกลับมาเกิดใหม่ครับไม่ต้องมีอะไรให้เศร้าเลยนะเออวัฏจักรของพวกเขาก็เป็นแบบนี้นะครับและตอนนี้เอเปบก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเกรี้ยวเหมือนครั้งก่อนนะครับเธอก็บอกว่าตอนนี้เอ๊ะแม่เธอก็รู้สึกแม่อยากโหยหาความสงบสุขอยู่เหมือนกันนะแต่ซิตาก็บอกว่าเป็นเพราะความรู้ต้องห้ามมันส่งผลขยายความรู้สึกโกรธและแค้นขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้เธอก็เลยโกรธเกรี้ยวนะถึงอย่างนั้นเอเปบก็บอกว่าโอ้ยฉันก็ยังเกลียดเทพอยู่นะฉันจะไม่สานสัมพันธ์กับนาซิตาหรอกนะเออแล้วก็ยังเหน็บด้วยว่าถ้าเธอตายเพราะความอยากรู้เหมือนกับเอาอามาเนี่ยเธอก็จะมาเยาะเย้ยถึงที่สุดเหมือนกันนะครับนาซิตาก็เลยถามว่าทำไมเธอนั้นถูกปนเปื้อนนะเอเปบก็เลยเล่าว่า นานมาแล้วนะครับพวกเธอคิดว่าความรู้ต้องห้ามเนี่ยมันคือสิ่งเดียวที่จะเอาไว้ใช้ต่อสู้แล้วก็เอาชนะพระเจ้าได้นะครับ นิบลุงเนี่ยราชันแห่งมังกรนะครับที่เขาเปิดเผยชื่อขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะว่าหัวหน้าของจักรพรรดิของมังกรทั้งเจ็ดนะครับเออตัวที่เป็นราชาของมังกรนั้นมีชื่อว่านิบลุงนั่นเองครับสมบัติแห่งนิบลุงนะทุกคนนะเออนิบลุงนั้นก็ได้นำพลังแห่งความมืดจากนอกโลกนะครับมาใช้ในการนำทัพมังกรสู้กับผู้ที่มาจากต่างโลกนะครับสงครามครั้งนั้นนั้นรุนแรงจนโลกนั้นแทบจะพังทลายเลยนะสุดท้ายเนี่ยนิบลุงก็สิ้นชีพครับเออนี่คือความพ่ายแพ้นะเออแต่ว่า เอเปบนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ครับเออเธอก็พยายามหนีไปสุดขอบโลกเพื่อจะรวบรวมความรู้ต้องห้ามนะทุกคนนะเพื่อที่จะเอามาใช้แก้แค้นนะครับแต่ระหว่างนั้นเองนะทุกคนนะระหว่างที่เธอกำลังพยายามจะรวบรวมความรู้ต้องห้ามอยู่ครับหมุดแห่งสวรรค์มันก็หล่นลงมาทุกคนหล่นลงมาทุกที่ทุกทางนะครับในโลกครับเออแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะเออเพราะว่าหมุดแห่งสวรรค์นั้นมันมีหน้าที่ในการทำลายความรู้ต้องห้ามนะครับทุกคนครับผนึกความรู้ต้องห้ามแล้วก็ ช่วยปิดเขตแดนของเตวัตด้วยนะทุกคนนะเออไม่ให้ความรู้ต้องห้ามนั้นทะลุเข้ามาได้นะครับ
后来，阿赫马尔在纳多玛伊卡塔的帮助下，
เธอก็เลยแบบหมดหนทางละนะแต่ว่าต่อมาครับเอาอามาเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากนบีมาริกาครับจนได้รับพลังความรู้ต้องห้ามกลับมาได้นะทุกคนนะ
获得了这种力量。他的野心不断膨胀，想要在我的领土之上建立强盛的王国。
เขาต้องการที่จะสร้างอาณาจักรในดินแดนของเอเปบนะครับเขาก็เลยมาต่อรองว่าถ้าเขาตายแล้วเนี่ย
我虽然看不起他，
ความรู้ต้องห้ามที่เขามีเนี่ยจะต้องยกมอบให้กับเอเปบครับเอเปบถึงจะอนุญาตให้เขาสร้างอาณาจักรที่นี่ได้นั่นเองนะครับ
但还是默许了他的行为，并作为交换，在他死亡之后，
เออระหว่างนั้นเนี่ยเอเปบก็เสียใจครับ
他掌握的一切知识
เออต่อให้วันหนึ่งเนี่ยนิบรุงก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เนาะเพราะว่า
都要归我所有。我的内心深处
เจ้าพวกนี้มันมันไม่มีวันตายจริงครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจากภพแห่งแสงเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแค่จะกลายเป็นพลังงานครับพอวันหนึ่งมันก็จะเติบโตขึ้นครับแล้วมันก็
仍有遗憾。当初在龙王归来之时，世界已是沧海桑田。有的龙因为我太过亲近，
จะกลับมาเป็นมังกรนิบรุงอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถึงตอนนั้นครับโลกมันก็เละเทะไปหมดแล้วนะเออแถมมังกรส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ยังไปเข้ากับไอ้พวกเทพอีกนะครับเออบางตัวก็ตายไปแล้วเหลือแต่ซากศพบางตัวก็หนีไปไหนก็ไม่รู้ครับหนีไปอยู่ในทะเลแห่งความมืดครับหนีออกไปนอกโลกหนีไป
已经忘却了世界被夺走的仇恨；有的已然战死，只剩骸骨；有的因为伤痛而选择了逃避。可对我来说，龙王的鳞甲与意志
อยู่ที่อื่นก็มีนะทำให้เอเปมนั้น
至今仍在我心中闪动着不可磨灭的光，
เสียใจเป็นอย่างมากครับตอนนี้ก็เลยเหลือแต่เธอนะเออที่ยังคงสานต่อเจตนารมณ์ของนิบลุงนะครับเธอบอกว่า
直至我的生命终点，我都要随他而去。
เธอจะทำตามเจตนารมณ์ของนิบลุงจนกว่าชีวิตเธอจะหาไม่นะ
你真是疯狂。
ดังนั้นตอนที่เอาอามาตายนะครับเธอก็เลยกินร่างของเอาอามาแล้วก็ดูดซึมซับเอาความรู้ต้องห้ามทั้งหมดที่เขามีเข้าไปนะครับแต่ว่าเธอนั้นไม่แข็งแกร่งพอที่จะใช้มันนะแล้วก็ทนกับความเจ็บปวด
在阿赫马尔拥有唯一的国家彻底覆灭之时，我如约而至，把他一口吞下，吸收了他的元素要素。即便如此，我也觉得
ของการกัดกร่อนก็แทบจะไม่ไหวครับตอนนั้นเองถือถึงได้รู้ครับว่าเอามานี่มันโคตรฉลาดเลยนะทุกคนนะเออเอามามันโคตรฉลาดเลยครับที่จริงที่มันมาทำข้อตกลงนะกับตัวของเอเปกครับมันเป็นแผนของเอาอามาเองนะเพราะว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาครับตัวเอาอามาเนี่ยมันวางแผนไว้แล้วว่ามันจะใช้ตัวของ
他的疯狂依然在我之上。在这件事上，我承认我被他算计了。我在他的计划里只是最后一道保险。小小的布里亚尔，
เอเปกนั้นนะครับกักขังควบคุมความรู้ต้องห้ามเอาไว้นั่นเองนะเออมันก็เลยมาให้เอเปกกินมันเข้าไปนั่นเองครับเสร็จแล้วเธอก็เลยเหน็บตัวของนาซิตานะครับว่าจะคอยดูแล้วกันนะครับว่า
还有你们，继续前进吧，我会保持住你们。被切入真实的生命，究竟能做到何种程度？
วัฏจักรนะของพวกเทพนะครับวัฏจักรของสวรรค์นะนะที่วางเอาไว้เนี่ยมันจะหมุนวนไปต่อได้อีกสักกี่น้ำเท่านั้นเองนะทุกคนนะเสร็จแล้วพวกเราก็พูดคุยกันนะครับพอพูดถึงพวกเห็ดเดี๋ยวไพมอนก็ทักขึ้นมาว่าความทรงจำของพวกเห็ดพวกนั้นนะครับมันไม่ได้หายไปหมดหรอกนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเจ้าพวกลูกเห็ดนะครับเออครอบครัวของเห็ดมันยังจำพวกเขาได้อยู่นะครับ
才能一种巨大的力量吧。啊，没有家人的地方不能叫家吗？家人。对了，他还留下家人。他很希望
เราก็เลยกลับไปหาลูกเห็ดนะเพื่อบอกข่าวนะเจ้าลูกเห็ดนะครับรู้ว่าแม่จะไม่กลับมาแล้วนะมันก็เสียใจนะครับเออแต่ว่าสุดท้ายมันกลับสามารถเรียกชื่อตัวเองได้ครับเออมันอยู่ๆมันก็แบบพูดชื่อตัวเองขึ้นมาได้ครับก็เป็นสิ่งที่
你们能获得幸福。他说，努尔是他最重要的家人，努尔是你的名字，对吧？太好了，
อัศจรรย์มากนะเอออยู่ดีเห็ดมันก็พูดได้ครับอย่างน้อยมันก็เรียกชื่อตัวเองได้ละมันก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าเห็ดกลมนั้นได้ทิ้งร่องรอยของตัวเองเอาไว้ในโลกนี้แล้วจริงๆนะต่อมาอีกวันหนึ่งครับเราก็พาเจ้าพวกเห็ดกลมนะครับเออสองตัวนะครับพ่อลูกนั้นน่าจะเป็นพ่อลูกกันแหละนะครับเออไปอยู่กับเจ้าพวกสมาคมเห็ดนะเออนาซิตาเองก็พูดถึงตอนนั้นนะครับที่เธอพยายามจะสลายร่างตัวเองเพื่อช่วยเหลือ
他终究还是留下了一些痕迹。他们总有机会会面的，总有一天。
Apep นะเพราะตอนนั้นที่เธอตกใจแล้วก็กลัวมากนะครับไม่รู้จะทำยังไงดีนะเพราะว่าไอ้ผลึกนั่นมันแบบอยู่ดีมันแตกไปต่อหน้าต่อตาเนาะเออเราก็ตัวเอกก็ดุนาซิตาอย่างใหญ่นะครับเออเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเห็ดที่สละชีวิตนั้นถึงได้ดูมีความรู้สึกมีความสุขและสบายใจมากนะครับเออทั้งๆที่มันคือการตายอ่ะเออแต่ดูแล้วพวกเขากลับมีความสุขความสบายมีความสมปรารถนานะเธอไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยเธอก็จะมาคอยดูแลพวกลูกเห็ดนะครับกับเจ้าครอบครัวเห็ดพวกนี้เองนะครับเพื่อให้สิ่งที่เชื่อมโยงเจ้าพวกเห็ดพวกนั้นนะครับก็ยังเหลืออยู่นะเผื่อในอนาคตพวกเขาเกิดใหม่แล้วอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะก็เป็นการจบ quest ไปนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยสังเกตว่าตอนที่เราสู้กับตัวบอสนะครับมันจะเห็นว่าเจ้าพวกเห็ดที่เราไปเก็บมานะทุกคนนะมันกลับสามารถด้วยความทรงจำที่สูญหายขึ้นไปได้ครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเห็ดกลมที่มันสามารถนึกชื่อของเนอร์ออกมาได้นะทั้งๆที่มันโดนลบจากอีมินซุนไปแล้วครับแปลว่าบางทีเนี่ยความจริงมันสามารถหวนคืนขึ้นมาได้นะอาจจะมีอ่า วิธีในการกู้ความจริงนะครับจากอีมินซุนคืนขึ้นมาได้อยู่ก็เป็นไปได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ